สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ชาว YouTube ทุกท่าน ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ คลิปนี้พาพี่น้องนะครับ มาชมการทำงานของท่านสารวัตรครับ ทีมงานซุปเปอร์ยาวเรานะครับผม หลังจากที่ย้ายมานะครับ เมื่อวานครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ครับสำหรับบ่อนี้ครับ งานนี้ขุดคิวครับ ขุดงานคิว คิดกันเป็นคิวครับ ไม่ได้คิดกันเป็นเที่ยวนะครับ เป็นงานปากบ่อครับ แต่ว่าเป็นเจ้าของไม่มีเวลามา เจ้าของเป็นครูครับ เป็นอาจารย์ ผมทำฟาร์มไก่นะครับนี่ ครับ ฟาร์มไก่ครับ ยาว แปลงยาวเลยครับ เจ้าของไม่มีเวลามาดูครับ ก็เลยให้พวกเราขุดกันเป็นคิวครับ ทีแรกแกก็บอกว่าให้ความลึก 2 เมตรนะครับ ทีแรกไม่มีที่วัดครับผม ไม่มีอะไรวัด ไม่ได้เอาเทปมาวัดนะครับ ไม่ได้เอาตลับเมตรมาวัดก็เลยขุดเดาครับ ขุดเดาก็เลย มันเดามันไปก็มัน3 เมตรครับพี่น้องนี่ นี่ครับ มันไม่ใช่ 2 เมตรครับ มันเป็น 3 เมตรครับ ทีนี้ก็เลย แกก็เลยสั่งมาให้ทำ2 เมตรนะครับ ก็เลยพักที่เป็น 3 เมตรนี่ก็ให้เป็น 3 เมตรไป ส่วนพักต่อไปนะครับ ก็คือให้เป็น 2 เมตรนะครับ ให้เป็น 2 เมตร โอ้ ผมถามแกบอกว่า แกจะเลี้ยงปลาดุกครับ จะไม่ทำลึกครับ ไม่ทำลึก ดูเหมือนไม่ลึกครับ แต่ว่ามันลึกครับพี่น้องเนี่ย สารวัตรเป็นคนตักครับ ตะเป็ดกับขุนดันนะครับ เป็นคนทอยครับ ทอยไปอัดกองครับ คนขับรถไถ จอดก่อนครับ รถไถ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ครับ ตอนนี้พนักงานของเราไม่ครบนะครับ ไม่ครบรถ ไม่ครบรถครับ รถเยอะกว่าคนนะครับ ก็รออาจารย์อ๊อดอยู่ครับ <laughs> สิได้มาบ่ผู้พี่น้อง อาจารย์อ๊อด ผมก็หนักใจแทนแกนะครับ หนักใจแทนอยู่ ผมก็เลยบอกว่าแล้วแต่นะครับ ล่าสุดนี่คุยกันกับอาจารย์อ๊อดเมื่อ 2 วันที่แล้วครับ คุยกันว่า จารอ๊อดนี่ ต้องการจะกลับบ้านทุกวันนะครับ เพราะว่ากับ ครอบครัวครับ อยากจะให้กลับบ้านทุกวันนะครับผม กลับบ้านทุกวัน ผมก็เลยบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงครับ มันจะเป็นไปได้ยังไง ระยะทางตั้ง 40 กิโลครับ จากบ้านผมไปถึงบ้านยายแตงนะ ถึงบ้านของแฟนจารอ๊อดนะครับ ระยะทาง 40 กว่ากิโลครับ ถ้าจะวิ่งไปกลับทุกวันเนี่ยโว้ย ค่าแรงเจ้ากับค่าน้ำมันกับเบิดพอดีแหละพี่น้อง เอา พูดกันถึงเรื่องจารอ๊อดครับ ก็หนักใจแทนนะครับ บอกว่าให้กลับบ้านทุกวันเนี่ย ผมก็เลยบอกว่า โอ้ ถ้าจะกลับบ้านทุกไม่เกิน 10 กิโล ไม่เกิน 10 กิโล อันนี้ได้ครับ อันนี้มัน 40 กิโลนะ 40 กว่ากิโลครับ ไปกลับ ผมว่ามีแหละ 40 กว่า 50 โลอ่ะ ทุกวันทุกวันนี่มัน ยังไงล่ะพี่น้อง คือผมว่ามันลำบากอ่ะ ถ้าบอกว่ามาสัก 4-5 วันกลับทีนึง หรือว่าอาทิตย์หนึ่งกลับทีนึงอย่างนี้ครับผม เรื่องค่าแรงนี่ ผมคุยกันแล้วครับ ตกลงกันได้อยู่ครับ ค่าแรงเรื่องค่าแรงนี่ตกลงกันได้นะครับ แต่ว่าเรื่องเที่ยวไปเที่ยวมานี่ ผมบอกว่ามันจะลำบากไปไหมนะครับ มันจะลำบากไปไหม ถ้าไปกลับทุกวันเนี่ย ผมว่าไม่ไหวหรอกนะครับจารอ๊อดไปไม่ไหวหรอก ครับแมคโครสิแลนไปกลับมือละ40 โลซุมือนี่ ไปไม่ได้พี่น้อง ก็เลยบอกว่า เอาแล้วแต่ครับ แล้วแต่ เอาความถนัดเลยนะ ไม่ได้บังคับกันครับ อยากทำถ้าทำได้ก็ทำครับ ถ้าทำได้ก็ทำ แต่ว่าการทำงานนี่ครับ การทำงานนี่ก็คือ ถ้าสมมติว่าเราไปกลับเนี่ย มันไกลใช่ไหม ผมว่าจารอ๊อดจะมาถึงที่นี่ต้องมาตั้งแต่ ต้องออกจากบ้านน่ะตั้งแต่เช้าเลยครับ เช้าตู่เลย ทุกวันน่ะ เช้าตู่ทุกวันนะครับมาถึงที่นี่ พอมาถึงที่นี่นะครับ ทำงานนี่ครับ บางวันนี่มันไม่ได้ว่าจะทำ 5 โมงเป๊ะนะครับ เลิกนะครับผม ก็คืองานเรามันเป็นงานชาวบ้านธรรมดา บางวันวันไหนที่มันพอวิ่งได้นะครับ พอวิ่งได้งานมันไม่เสร็จ มันพอกระเทือนจังซี่แหมพี่น้อง มันพอกระเทือน มันพอเป็นตาแล้วจังซี่ก็เอาให้มันแล้วจังซี่ครับ มันก็ต้องค่ำนะครับ ก็ต้องเลิกค่ำแน่จักหน่อย กว่าจารอ๊อด ถ้าเลิกค่ำๆ วันไหนที่เลิกค่ำๆ หน่อยก็จะไป กว่าจะไปถึงบ้านก็ มันก็ดึกอะครับ ก็เป็นห่วงครับ โอ้ เอา ก็น่าเป็นห่วงอยู่ครับ ก็เลยหนักใจแทนครับ หนักใจแทนอยู่ ผมก็เลยบอกไปว่า เอาแต่ความสะดวกนะ ถ้าไม่สะดวกที่จะมาทำงานกับผมก็ไม่เป็นไร ก็ให้หาทีมงานที่อยู่ใกล้ๆ แถวนั้นน่ะ ถ้ามีอ่ะ ก็จัดเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่ากัน ที่นี่ผมก็ทำของผมได้นะ ผมก็ทำแบบนี้แหละ เราก็ทำมาแบบนี้แหละครับ งานของเราก็แบบนี้แหละ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าจารอ๊อดไม่ได้มา ผมก็จะไม่ได้ขยายอาณาเขตงานออกไปนะครับ ผมก็จะอยู่เหมือนเดิมที่เราเคยทำมาครับ ก็ทำอยู่แถวๆ บ้านใกล้ๆ นะครับ ไม่ไปไกล อย่างนี้แหละครับ ก็พอทำได้ครับ ทำสระทำอะไรก็พอทำเป็นอยู่นะครับ เนี่ย ก็เป็นสระอยู่ครับ สารวัตรก็เริ่มสิเป็นงานแล้วพี่น้อง เริ่มสิโอเคแล้วล่ะ ทำงานก็พอเริ่มสิพอได้แล้วครับ แต่แม่นว่าจะทำไม่สวยครับ แต่ก็คือเด้พี่น้องเนี่ย อ่านเบิ่งฝีไม้ลายมือแล้วก็น่าจะไปได้ครับ สารวัตรเนี่ย ดูจากการขุดเกาดินที่อยู่พื้นนี่ครับ ขึ้นมานี่ แต่ว่าบ่อนี้ครับมันทำง่าย เพราะว่ามันมีน้ำครับผม เนี่ย ถ้ามีน้ำแบบนี้มันจะขุดดีครับพี่น้อง มีน้ำแบบนี้มา น้ำมาเจียๆ แบบนี้ครับ มันจะขุดง่าย แล้วทีนี้ทำให้คนขุดเนี่ย มองดู มองน้ำเห็นนะครับ เลี้ยวมาพี่ตาเป็ด เลี้ยวออกมาพี่ ทางพี่กว้างๆ พี่ เอา ถ้าเบิ่งได้ เราสิไปหม่องเก่าอีกครับ ถ้าเบิ่งได้ อึก <laughs> โอ้ ไป ไปได้ก็ไปครับ ได้อยู่ เอา ก็พอทำได้ครับ ก็เป็นห่วงครับผม เป็นห่วงนะ ห่วงจารอ๊อดเนี่ย ห่วงถ้าจะมาเนี่ย มันจะไกลครับ ถ้าจะไปกลับ ทีแรกเนี่ย ตอนไปคุยกันทีแรกนี่ เห็นพูดกันว่าจะมาอยู่อาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมา อาทิตย์หนึ่งกลับทีนึงนะครับ แต่ว่ามันคงจะหลายเรื่องนะครับ หลายเรื่องหลายประกอบองค์ประกอบกันน่ะ ทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ทั้งเมียนะครับ ทั้งแฟนนะครับ ก็น่าจะมีปัญหานะครับ ผมก็เข้าใจครับ เข้าใจ เอา บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ว่าจารอ๊อดเดี๋ยวนี้นี่ เขาไม่ใช่คนโสดเหมือนเดิมที่อยู่กับเสี่ยตินเมื่อครั้งแรกๆ นะ ยุคแรกเริ่มนะครับ ตอนนี้เขามีภาระมีครอบครัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี ก็มีลูกอยู่ครับ แต่ว่าลูกกับคนใหม่นี่ยังไม่มี ถ้ามีลูกกับคนใหม่ก็ยิ่งจะภาระเยอะกว่านี้นะครับ ยิ่งจะยากกว่านี้นะ เอา ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เอา คลิปนี้ครับผมก็บ่นให้ฟังครับ พูดให้ฟัง พูดให้สู่ฟังนะครับ ความคืบหน้าของที่ว่าอาจารย์อ๊อดจะมาทำงาน แต่ว่าผมอ่านใจเนี่ย อาจารย์อ๊อดอยากมากับผมนะ อยากมาอยู่ด้วยอยู่นะครับ อยากมาอยู่ด้วยอยู่ แต่ว่ามันก็หลายเรื่องนะ เรื่องของครอบครัวครับ เรื่องของครอบครัว มันไกลครับ บ้านผมมันไกลกันนะ ผมว่าทีแรกๆ เนี่ยเขาน่าจะหาทีมงานที่มันอยู่ใกล้ๆ แถวนั้นแหละ แต่ว่าทีมงานที่อยู่ใกล้ๆ แถวนั้นน่ะ มันเต็มครับ คนมันเต็มแล้วล่ะ คนมันเต็มทุกทีมแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูทำคลิปอะไรอีกนะครับ ติดตามชมกันดูนะครับ พาไปหาผู้สาวบ่มื้อนี้พี่น้อง ติดต่อผู้สาวบ่ทันได้ครับ ว่าจะไปเล่นกับสาวเล็กซะหน่อยครับวันนี้ ติดต่อยังไม่ได้ติดต่อไปครับ เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่าเขาทำงานที่ไหนครับ ถ้าไม่ได้ไปดู พาไปดูสาวเล็กก็จะพาไปหารถครับ หาขี่รถอ้อยเล่นครับพี่น้องมื้อนี้ เอา ขอบคุณที่รับชมครับ คลิปนี้สวัสดีครับ